ค่ะ ในคลิปนี้นะคะก็จะแสดงวิธีการหา Motor Point ค่ะ ติดตามได้เลยค่ะ ก่อนเปิด power นะคะ ให้เช็คว่า time อยู่ที่ free run นะคะ intensity อยู่ที่ปุ่มที่สิ้นสุดของมันนะคะ แล้วก็ polarity on normal เปิดเลย วิธีการหา Motor Point เราจะใช้ ไอ ดี ซี สี่เหลี่ยมนะคะ ไอ ดี ซี สี่เหลี่ยม โดยใช้ความถี่หนึ่งเฮิรตซ์ เพราะฉะนั้นการเปิดความถี่หนึ่งเฮิรตซ์ก็คืออยู่ที่ pulse duration หนึ่งพัน นะคะ pulse duration หนึ่งพัน ส่วน pulse duration นะคะ ได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง millisec เพราะฉะนั้นตอนนี้สมมุติว่าครูจะเอาที่ ศูนย์จุดหก millisec หรือคุณจะเลือก หนึ่ง millisec ก็ได้นะคะ หนึ่ง millisec ก็คือ หนึ่ง หนึ่ง คูณ หนึ่ง โอเคไหมนะคะ หรือ หรือ สิบ สิบ แต่ว่ามัน max ไปไม่ดี สิบ คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ แต่ว่าถ้ายังไงเอาโดยเฉลี่ยก็คือให้อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง หนึ่ง millisec การหา Motor point นะคะ วิธีการก็คือเราจะต้องทราบตำแหน่งแนวของกล้ามเนื้อ ที่จะสาธิตวันนี้ก็คือกล้ามเนื้อ tibialis anterior เราจะรู้ได้ไงว่า tibialis anterior อยู่ตรงไหนนะคะ ให้นักศึกษาดูแนวสันหน้าแข้ง แนวนี้นะคะ tibialis anterior จะเกาะอยู่ทางด้านข้าง lateral aspect ของกระดูกหน้าแข้งนะคะ เพราะฉะนั้นแนวนี้เลยจะเป็นแนวที่เราจะทำการหา motor point นะคะ นักศึกษายังไม่รู้ว่าจุด motor point อยู่ตรงไหนนะคะ แต่วิธีการก็คือ motor point มันมักจะอยู่ proximal หนึ่งในสาม ของความยาวกล้ามเนื้อนะ เพราะฉะนั้นเราก็แบ่งกล้ามเนื้อนะคะอยู่สามส่วนนะ proximal หนึ่งในสาม เราก็แปะลงไปเลย เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ตรงไหนเนาะ เราก็แปะตำแหน่งวาง point ลงไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยๆเปิดความเข้มของกระแสไฟ เปิด intensity นะคะ แล้วก็ถาม ถาม subject ว่าไฟเข้าหรือยัง
ยังค่ะ
โอเค ก็จะค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆ ไฟเข้าหรือยังคะ
เริ่มเข้าแล้วค่ะ
เริ่มเข้าแล้ว อ่า เปิดจนเห็น action นะคะ อ่า เห็น action ที่เราเห็นชัดเจนนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยๆลากไปตามแนวกล้ามเนื้อ จะเห็นว่าพอเราลากไป อุ๊ย ไม่มีละ พอเราลากขึ้นมาเหมือนเดิม มี action แล้วนี่มันคือตำแหน่ง motor point จริงหรือเปล่า อย่าเพิ่งแน่ใจจนกว่าเราจะพยายามหาลากไปใหม่ แล้วก็ได้ความแรงในการหดตัวเยอะที่สุด อ่า ทีนี้ครูลากขึ้นมาแล้ว ไม่มีแล้ว เห็นไหมคะ แต่ถามว่าตรงนี้ครูรู้สึกไหมว่ามันมีการหดตัว มีอยู่นะคะ ทีนี้ครูจะลากลงมาใหม่ อ่า ตรงนี้เยอะขึ้น เห็นไหมคะ เยอะขึ้น ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ไม่มีละ เห็นไหมคะ น้อยลง กลับมาที่จุดเดิม เยอะขึ้น ทีนี้วิธีการ confirm ว่าใช่จุดนี้จริงๆ แน่นอนให้ลด intensity ลง ลงอีกนิดนึงค่ะ จนเห็นการ contraction ที่น้อยที่สุด แต่ว่าเรายังคงเห็นได้ด้วยตาเปล่า โอเคนะคะ แล้วเราก็ลากหาใหม่ อุ้ยเห็นไหม ตรงนี้เยอะกว่า แรงกว่า โอเคไหมคะ อ่า แรงกว่า มีอีกไหม ไม่มีละ ตรงนี้หายไป อันนี้แรง ลากขึ้นมา ลากขึ้นมา เบาลง เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้ค่ะ เราจะ confirm อีกครั้งหนึ่งโดยการลด intensity ลงอีก แล้วเราก็ลากขึ้น เห็นไหมคะ น้อยลง อ่า ลากลง หายไป เพราะฉะนั้น ยืนยันว่าตรงนี้คือจุดที่ไวที่สุด ที่ตอบสนองต่อกระแสไฟที่น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นจุดนี้เราเรียกว่า motor point นักศึกษาจะแน่ใจได้ยังไงว่าเนี่ยมันคือ motor point ของ tibialis anterior ให้สังเกตที่ action และที่สำคัญนักศึกษาต้องรู้จุดเกาะปลายของกล้ามเนื้อ tibialis anterior นะคะ นักศึกษาไม่สามารถไป palpate ที่จุดเกาะปลายได้ แต่นักศึกษาสามารถ palpate ที่ tendon tendon หรือแถวแถว musculotendinous junction action ของ tibialis anterior ก็คือ dorsiflexion with inversion ทีนี้เราจะมาเช็คโดยการใช้กระแสไฟพร้อมดู action นะคะ ว่ามันเป็น dorsiflexion with inversion ไหม เห็นไหมคะ จับที่ tendon เป็น action ของ tendon ของ tibialis anterior นะคะ มี inversion ไหมนักศึกษาเห็น action ไหมคะ inversion นะคะ dorsiflexion ไหม จับ plantar flexion เห็นไหมคะ ว่ามัน dorsiflexion เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น action ของ tibialis anterior.